SunitJo Travel Channel ครับโอ้โห วันนี้มามาอยู่ที่ระยองนะ พอดีมาแวะ หาอะไรกินนะครับที่ปั๊มปตทนะฮะ ตรงนี้มันจะเป็นร้านก๋วยเตี๋ยวเรือระยองนะครับต้นตำรับนะฮะรู้สึกว่าจะมีหลายช่องมาถ่ายนะ ผมไม่เคยได้มารีวิวนะนี่ชื่อร้านนะ ก๋วยเตี๋ยวเรือระยองนะฮะ อยู่ปั๊มปตทนี่เองครับอำเภอเมืองระยองนะ คน เยอะมากฮะ เมนูเขาก็มี หลากหลายนะ ประเภทนี้ฮะ อันนี้ข้าวข้าวรวมนะครับ ข้าวรวมข้าวรวมน่ากินมากครับ อันนี้เป็นน้ำยาขนมจีนนะ ขนมจีนน้ำยาปูนะฮะ อันนี้เป็นข้าวคุโรบุตะนะฮะแล้วก็จะมีผักให้นะ คนเยอะนะ คนเยอะนะฮะ เนี่ยอืม มีร้านอร่อยอยากให้เพื่อนๆได้กินนะฮะ ราคา ก็สมเหตุสมผลนะกับต้นทุนนะฮะนี่คือปูนะ นี่คือเนื้อของปูนะฮะ แล้วก็เป็นอ้อเป็นปูม้านะ นี่คือเป็นปูม้า นี่ครับ น่ากินไหมน่ากินไหมข้าวหมูกรอบฮะ มาจับกล้องให้ดีได้ป่ะ อ่า อ่าโอเค ชิมนะ แสงได้พอดีเลยใช่ไหม อืม อืมอร่อย มีไข่ด้วย ใส่น้ำยาปูเข้าไป อร่อย หมูกรอบนี่กรอบจริงแน่นเลย อันนี้อันนี้มันจะเยอะไปไหมน้ำยาปูเนี่ย กินทีละก้อนนะ ยังช่วยกันกินนะไม่งั้นกินไม่หมด อืม ซดน้ำยาดูก่อน อืม แต่มันต้องเค็มมานิดอีกนิดนึงเติมปลา เติมปลาหน่อย กินกับน้ำปลานะ รสชาติกลางๆนะครับ ดูคำหนึ่ง น้ำยาปูผมก็ไม่ค่อยได้กินนะ อืม ใส่มะระเข้าไปด้วย โอ้ อืม มีไข่ด้วย อืมไข่
กินไข่ทีละลูกเลย
อืม อืม สุดยอดสุดยอด เอาเดี๋ยวดูหน้านิดนึง อืม
อร่อยว่าไงปะยะ
อันนี้น้ำจิ้มเหรอ อันนี้อะไรหมูตุ๋น เอาหมูตุ๋นนะ อืมหมูตุ๋นน่ากิน เขาใส่ในครกนะแปลกนะ
อันนี้เป็นเครื่องเตี๋ยว
อะไรนะ
เป็นเครื่องเตี๋ยว
อ๋อเป็นเครื่อง อ๋อก็คือใส่เอาเอาใส่ในถ้วยแล้วก็ตักน้ำน้ำซุปเสิร์ฟงั้นอืมตรงนี้นะฮะ รสชาติอร่อยมากนะก๋วยเตี๋ยวร้านนี้ มีก๋วยเตี๋ยวต้มยำก๋วยเตี๋ยวอะไรหลายอย่างนะ นี่ครับต้นตำรับก๋วยเตี๋ยวเรือระยองนะครับ โอเคครับขอบคุณที่ติดตามชมครับ SunitJo Travel Channel ครับ ร้านก๋วยเตี๋ยวเรือระยองสุดยอด